โอเค สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ ไม่ได้พูดคำนี้นานมาก <laughs> โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกม Chaos Zero Nightmare นะครับ เป็นเกมที่ติดกันงอมแงมนะฮะ ไม่รู้ว่าเฉพาะช่วงอาทิตย์แรกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ หรือว่า guide เบื้องต้นแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยในช่วงมือใหม่เริ่มต้นเนี่ยมันต้องเตรียมตัวหรือทำอะไรยังไงบ้างนะครับ การพลาดนะครับในแต่ละวันหรือว่าการบริหารจัดการ stamina อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเรามาเริ่มที่แนวทางอย่างแรกคือเกมเนี้ยมันมี level อยู่เนาะ level ตัวเนี้ยคือ level ของกัปตันอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งไอ level กัปตันเนี่ยเราควรจะต้องเร่งเวลมันเนาะวิธีเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ simulation เนี่ยมันคือการที่เรามาฟาร์มหาของเนาะไม่ว่าจะเป็น EXP Partner ฟาร์ม Memory Fragment ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ใส่ตัวละครเนาะสิ่งนี้สำคัญมาก ก็คือยิ่งเรา level กัปตันเยอะเนี่ยมันยิ่งปลดล็อกความยาก และจะสังเกตว่าทรัพยากรที่ได้เนี่ยมันจะเยอะตามเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเล่นน่ะมือใหม่เลยนะควรจะเข้าใจก่อนว่าเราพยายามเร่งเวลให้มันปลดล็อกเนื้อหาให้สูงที่สุดเนาะอย่างน้อยก็รู้สึกว่า 25 จะเริ่มปลดล็อก Memory Fragment แต่ว่าการที่คุณจะฟาร์มทั้งหมดที่มีไปเลยเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าเราพยายามที่จะเล่นตัวเดิมตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยคนดีคนเดิมของเราไปเรื่อยๆจนปลดล็อกให้สูงที่สุดก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาฟาร์มทีเดียวเพราะไม่งั้นน่ะเกมนี้เนี่ย stamina มันแพงมากนะครับเนี่ยอย่างผมกดเนี่ยแพงไม่พอแล้วมันจำกัดด้วยนะเห็นไหมมันซื้อได้แค่ 8 ครั้งอย่างเงี้ยแล้วยิ่งซื้อยิ่งแพงนะครับเริ่มต้นจาก 50 คริสตัลเนี่ยเป็น 150 คือการที่คุณแบบฟาร์มมั่วๆซั่วๆเนี่ยตอนหลังมันจะลำบากเหมือนผมอย่างเงี้ยผมก็คือแบบใจมันร้อนไงมันหยุดไม่ได้แล้วมันต้องเล่นเนาะมันต้องมีของอะไรเงี้ยจะสังเกตว่าตัวละคร level 50 ปั้นไป 40 อย่างเงี้ยปั้นไม่ได้แล้วดูดิไม่มีของไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอัพต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำนะถ้าเป็นสายฟรีก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆบริหารเนาะทำทีมทำตัวละครไม่ต้องทำเยอะหรอกทำให้มันแบบปลดไปได้แค่ระดับที่มันโอเคปลดไปได้แค่มันระดับที่มันแบบพาเราไป simulation สูงๆได้ก่อนแล้วค่อยฟาร์มเนาะอีกวิธีหนึ่งที่ เรื่องสำคัญก็คือวิธีการเก็บเวลตัวละครเนี่ยมันก็จะมีพวก quest เบี้ยบ้ายรายทางพวกเนี้ยเนี่ยกด achievement schedule ก็คือรายวันเนาะไอ้พวกสมุดอย่างเงี้ยคือ EXP เนาะพยายามทำ quest พวกนี้ให้ครบหรือว่า growth guide อย่างเงี้ยอันนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วก็ level แต่ละ level ก็จะได้ของเนาะอันนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าสำคัญก็คือพวก quest พวกนี้แหละพยายามเก็บให้หมดนะ mission ไม่ว่าจะเป็น mission battle battle nightmare ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพวกนี้ช่วยให้เราแบบเร่งเวลมีประโยชน์หมดนะเห็นไหมทุกๆ reward เนี่ยดีมากพยายามพาตัวเองมาให้สูงที่สุดก่อนนะครับแล้วค่อยฟาร์มอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องแรกเนาะแต่ถ้าคุณเป็นสายเติมเงินอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องนึงเนาะอาจจะแบบหยวนๆได้นิดนึงแต่ยังไงคุณก็ต้องเก็บเวลอยู่ดีอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแนวทางการเก็บเวลแล้วก็การบริหารจัดการ stamina ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงว่า สิ่งที่ผมอะพลาดไปเยอะก็คืออะไรนะครับ คุณจะสังเกตว่าตัวละครผมเนี่ย level 44 ถูกไหม แต่ว่ามันมี quest หนึ่งที่ผมทำไม่เสร็จเว้ย มันคือเรียกว่าค่าความสัมพันธ์ให้ได้ level 10 Any Combatant นี่ก็คือตัวละครไหนก็ได้ให้ level 10 ค่าความสัมพันธ์คืออะไรเดี๋ยวผมพามาดู ไอ้จุดเนี้ยสำคัญมาก มันเป็นเรื่องของ quest นะ ถ้าเราไม่ผ่านจุดเนี้ย quest เราก็จะติดเว้ย แล้วเราก็ต้องรออีกหลายวันเลยกว่ามันจะจบ ซึ่งค่าความสัมพันธ์ตัวละครถ้าเรากดมาดูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลข 1 เลข 2 หัวจงหัวใจเลข 3 อย่างเงี้ย อันนี้คือ level 3 ความสัมพันธ์จะบวก status เนาะวิธีการเพิ่มเนี่ยก็คือส่ง gift ส่งของขวัญอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยมันจะมี quest บาง quest ความสัมพันธ์ต้องเวล3เวล5เวล7เวล10 ตอนนี้คนส่วนใหญ่จะมาตันที่เวล10เนาะ แต่เขาก็เริ่มมีแจกเค้กแจกอะไรมาให้ส่ง gift แล้ว ทีนี้อีกจุดหนึ่งคุณพยายามอย่าอัพมั่ว อย่างแรกคือมันบวก stat เนาะ พยายามอัพตัวอวย ถามว่าถ้าอัพไปจน level 10แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ให้เลือกอัพตัวเดียวให้เวล10ก่อนนะ อันนี้สำคัญ แล้วคุณก็จะได้รูปภาพ background screen สุดพิเศษ โอเคไหม background screen ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนได้นะ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบพิเศษของแต่ละคนเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณพยายามเลือกตัวที่คุณชอบแล้วก็ส่งให้นะครับ เพราะไม่งั้นคุณจะได้เจอ background ข้างหลังเป็นแบบว่า หนุ่มใจเกเรหรือสาวที่คุณอาจจะไม่ใช่แบบตัวอวยของคุณนะครับ อันนี้ผมก็เลือกผิดไปนะ เน้นใช้งานก็คือเลือก มิกะไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยเก็บใหม่ได้ ทีนี้เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ quest ที่ผมทำผ่านมาแล้วก็พลาดแล้วก็ต้องรอหลายวันเนาะ ไอ้ quest ตรงเนี้ย Growth Guide เนี่ยมันจะบังคับให้เรามาที่ Ark City ไอ้ Ark City เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเรื่องย่อยๆเนื้อเรื่องย่อยๆ ให้เราแบบมาท่องเที่ยวกับตัวละครมาจีบทรงจีบสาวจีบหนุ่มอะไรกันอย่างเงี้ยเนี่ย send กง send gift ให้เราเข้ามาเนี่ยทำทุกวันวันละ 3 ครั้งแค่นั้นเองเนี่ย spend time together มาใช้เวลากับตัวละครมาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยก็คือทำแบบเนี้ยทุกวันให้ครบ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันขาดไปวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตอน quest growth guide เมื่อกี้มันจะติด แล้วคุณก็ต้องมารออยู่ดี โอเคไหมประมาณนี้ประมาณนี้ที่ผมอยากจะบอกนะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายแบบเรื่องง่ายๆเลยที่แบบเรามักจะตันกันเนาะผมว่าเรื่อง gameplay อะไรเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันในคลิปหน้า แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่มักจะพลาดกันก็คือ พอเราเป็นสายกาชาหรือเกมกาชาเนี่ยสังเกตว่ามันมีการันตีอะไรเรียบร้อยแหละ แน่นอนว่าทุกคนจะคิดว่าเกมเนี้ยตัวละครนะสำคัญ ทุกคนจะเปิดกันแต่ตัวละครเนาะแต่ว่า ผมจะบอกว่าอย่างนี้คือถ้าคุณไม่ใช่สายเติมเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่จำเป็นต้องรีบเปิดกาชาอะไรก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณได้ตัวละครมา คุณจะไม่มีปัญญาปั้นเว้ยเพราะว่าทรัพยากรมันจำกัดมากอย่างผมอย่างเงี้ยมีตัว 5 ดาวอยู่อีก 2 ตัวนะแต่ว่าผมหาทรัพยากรไม่ทันปั้นแหละ คือ stamina วันหนึ่งมันจำกัดมาก ก็อยากจะให้ทุกคนแบบเอ้ยถ้าไม่รีบแบบใจเย็นๆ ก็รอดอง roll ฟรีแล้วมาเปิดทำ quest นู่นนี่นั่นแจกทรัพยากรอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าคุณอัพเวลมาถึง 20 คุณก็จะได้เม็ดหนึ่งฟรีเวล 40 อะไรเงี้ยคุณก็ค่อยๆเก็บมา แต่ถ้าคุณรีบปั้นรีบGachaมาสุดท้ายคุณก็เล่นไม่ได้เพราะคุณไม่มีของเวลาปั้นที่บอกว่าปั้นเนี่ยเขาปั้นอะไรบ้างเขาปั้น level เนาะเห็นปะ max level อย่างถ้าผม level 40 ช่วง max level มันก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ละประมาณ 50 เห็นไหมผมก็อัพได้ไม่เต็มที่เนาะมีอะไรอีกมี partner ก็ต้องอัพเวลอีกมี potential เนาะอันนี้ก็ใช้หินอะไรอย่างเงี้ยหินพวกนี้จริงๆแล้วบางทีเราก็แลกได้นะครับเราไม่จำเป็นเราผสมเรา merge เรา dismantle อะไรอย่างเงี้ยได้เราไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มอย่างเดียวเนาะพยายามใช้ทรัพยากรพวกนี้ให้คุ้มแล้วก็ประหยัด stamina ให้สุดนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันมี shop ใช่ไหมเรากดเข้าไปแลกได้บางคนอาจจะไม่รู้เนาะแล้วก็ไปฟาร์มเอาแล้วก็กลายเป็นว่า stamina ก็เสียเปล่านะอ่ะเมื่อกี้มีอะไรอีกนอกจากที่1ตัวเราต้องฟาร์มอะไรบ้าง1ตัวอัพ level ครับ มี partner ครับ partner นี่แบ่งกันใช้ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราสลับกับตัวอื่นได้แต่ก็ต้องอัพเวลมันอยู่ดีนะมี potential นะครับใช้หินอัพนะมี fragment ครับอุปกรณ์สวมใส่นะแล้วยังไม่รวมตีบวกหา orb อะไรอย่างนี้อีกนะแต่ว่ามันเพลินครับมันหาได้เรื่อยๆอันนี้อัพดาวไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะอ่ะโอเคประมาณนี้เรื่องของการแบบ guide มือใหม่ผมว่านี่น่าจะแบบครบในระดับหนึ่งแล้วอ๋ออีกเรื่องนึงคนที่มาเล่นเกมนี้แรกๆเนาะน่าจะงงสำหรับตัวละครนะว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะจากมุมมองของผมที่เล่นมาจนแบบเล่นมาจนโอ้โหพูดเหมือนนานเล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเกือบอาทิตย์แล้วแล้วก็สุ่มแล้วก็ลองเล่นอยู่หลายตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวฟรีเกมเนี้ยแน่ๆนะเรื่องตัวละครก็คือมิกะได้ใช้แน่นอนนะอัพเลยไม่ต้องเสียดายตัวเนี้ยได้ใช้ชัวร์เพราะว่าตัว support เกมเนี้ยมันยังมีไม่เยอะหรอกเกมมันเพิ่งเปิดตัวเนี้ยได้ใช้แทบทุกบิวเลยไม่ต้องเสียดายอัพได้ตัวอื่นอันนี้แล้วแต่ส่วนถามว่าความต่างชั้นของตัวละครนะต่างกันเยอะไหมผมว่านิดหน่อย5ดาวอาจจะนิดหน่อยแต่ว่า4ดาวก็เก่งเหมือนกันแล้วก็ทำดาวง่ายเกมนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอะถามว่าตัวไหนดีไม่ดีผมว่ามันดีแทบทุกตัวนะแต่ว่าความโดดเด่นมันต่างกันไม่ได้ทับซ้อนกันเยอะอย่างตัวน้องหมาอย่างเงี้ยอี ฮิวโก้เนาะมันก็จะเน้นแบบอะไรมันก็จะเน้นแบบตีแล้วก็ได้ comment เนี่ยมันเหมือนช่วยโจมตีเนาะช่วย support อย่างฮารุอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นดูสังเกตว่ามันจะเป็น damage เนาะแล้วก็ใช้ skill ซ้ำๆเป็นตัว damage ดีๆนี่เองอ่ะมันก็ต่างกันอย่างตัวเนี้ยก็เป็นตัว defense แล้วก็รู้แล้วว่าเป็น defense แล้วก็ all enemy เนาะสังเกตว่า skill ส่วนใหญ่เป็น all enemy แสดงว่าตัวนี้เป็นสายป้องกันแล้วก็โจมตี AOE มันจะไม่ใช่แบบฮารุเป้าเดี่ยวอะไรเงี้ยเวลาเรามาสแกนอย่างตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามิกะได้ใช้บ่อยสังเกตการ์ดอย่างเงี้ยมันเป็น heal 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 บวก AP อะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่มี damage เลยอะไรเงี้ยแสดงว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัว sup อย่างอันเนี้ยมันก็เป็น damage เหมือนกันเห็นไหมแทบจะเป็น damage เดี่ยวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสังเกตง่ายๆนะแบบที่เรายังไม่ได้เล่นนะเวลาเราแบบมาดูว่าเฮ้ยตัวไหนมันทำอะไรได้อะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วกันเนาะจริงๆมันจะมี mechanic แทบไม่เหมือนกันเลยแต่ผมว่าจากที่ลองดูเนี่ยทุกตัวเล่นได้แหละมันอยู่ที่ว่าเราเอาไปเล่นกับอะไรมากกว่านะครับอีกเรื่องนึงโหเกือบลืมไม่ได้เลยจะมีคนสงสัยเยอะนะครับเรื่องตู้มันจะมีถ้าเปิดครบ300ครั้งมันจะการันตีเนาะอันนี้เราไม่ต้องรีบเลือกก็ได้นะเพราะว่าเลือกไปแล้วเนี่ยมันถ้าเราไม่เลือกเนี่ยมันก็จะคาไว้อยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าเราจะรู้จริงๆว่าเราอยากได้ตัวอะไรค่อยเลือกนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราปั้นไม่ทันหรอก ในช่วงต้นเกมอ่ะเราไม่มีทางปั้นทันนะเพราะฉะนั้นดองไว้ก่อนได้ จนกว่าจะรู้จริง ๆ ว่าเราขาดอะไรแล้วเราค่อยมาเลือกนะครับ จะสังเกตว่าพอเลือกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมหายไปเลยปุ่มตรงเนี้ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งโอ้จะจบคลิปแล้ว อีกจุดหนึ่งที่คนสงสัยเยอะก็คือไอ้เจ้า Eternal Moment เนี่ยไอ้ตู้ Prism เนี่ยมันคืออะไรตู้ Prism คือมันเป็นเหมือนแค่การ์ดที่เราเอามาอวยโอเคไหมมันคืออย่างนี้ เช่นผมมี Prism ใช่ไหมครับเนี่ยการ์ด Motion Restoration คือมันแค่จะทำให้การ์ดของตัวละครที่มีอยู่อะเปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยน Animate เปลี่ยนเอฟเฟกพอกดไปปุ๊บ อันนี้คือผมมี Prism นะ ผมเลยกดได้นะ เออเนี่ยพอกดปุ๊บมันก็จะถามว่ามี Prism ตัวละครไหมเนี่ยจากหน้าตาการ์ดเป็นแบบนี้ใช่ไหมจากหน้าตาการ์ดเป็นแบบนี้นะโอเคไหมจริงมัน preview ไม่ได้อะเอออ่ะกดปุ๊บใช้ Gale Strike เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนฟอยล์แล้วก็มีแอนิเมชันแค่นี้เลย Prism เออเพราะฉะนั้นเวลาเลือกก็เลือกตัวอวยของคุณตัวที่คุณรู้สึกว่า skill ที่ได้ใช้บ่อยอะไรเงี้ยเวลาหยิบขึ้นมาในมือแล้วมันแบบโอ้โหเกมเริ่มแล้วมันเท่เหลือเกินอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเรื่องของตู้ Prism เนาะเพราะว่าคนถามเยอะมาก ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นตัวละครต่างๆ ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work มันโอเค หรือแนวทางต่างๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมาลงในช่องกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ